สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้พ่อค่ายครับบ่ได้ไปธุระหยังเนาะครับ
บ่นั่งอยู่แต่เฮียนแต่ซ่านแหละจักสิไปไสมาไสครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับอันนี้ฝนก็สิมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่เขาว่าฝนสิตกมื้อนี้
ไอ้เพิ่นว่ามื้อนี้ฝนสิตกแฮงเด้นี่พ่อ
สิตกแห้งกว่าเก่า
ครับ
มันสิมาเดือนเก้าเดือน10นี่ล่ะฝนสิไปไส
ครับ แต่มื้อวานนี่มื้อคืนตกแฮงเนาะ
เออตกดีตกงามน้ำก็บ่ล่มบ่ล่มบ่หยังน้ำว่าตกดีคัก
ทางพุ่น ครับ
ว่าแต่ป้าสิแล่นบ่แล่นสับไปใส่หม้องไว้โตเดียวก็บ่ถึก <laughs> โอ้ย
ไอ้มื้อวานผมก็มาหาพ่อเปลี่ยนอยู่เด้
มาที่กับลูกหลานมันหลาย
ก็เลยบ่เข้ามา
อยู่นี่ ก็บ่เห็นเขามาว่าใกล้ไปว่าลูกหลานเต็ม
ครับ เพิ่นมาหยังพ่อ
อันน้องสาวเอาหลานมาให้เล่นน้ำมาเบิ่งน้ำแล้วก็ลูกไผ่ลูกชายก็มาเล่นน้ำว่าเลี้ยงไร่เลี้ยงนาเนี่ยล่ะ
อืมครับครับ
ก็เลยมาเล่นน้ำ
ได้ข่าวว่าสิได้เงินอีกแล้ว
ส่งๆอยู่ที่เรางวันนี้คือสิร่ำสิรวยอยู่ดอก ไปไว้นี่พออยากพอกินแน่อยู่
<laughs> แต่บ่ฮู้ว่าสิมาทางใดแม่นบ่พ่อ
แต่สิมาทางใดบ่ทันฮู้
ครับครับ ไอ้แล้วไอ้งวดนี้พอเปลี่ยนฝันแล้วบ่ครับ
เออฝันแล้วฝันยาวดีคักงวดนี้
ครับ
ฝันอย่างงามเลย
อืมครับเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับพ่อ
อัน พอฝันว่าพอไปเลี้ยงควายบัดนี้
ครับ
เลี้ยงควายไปข้างทางเขาเฮ็ดทางอยู่
ครับ
ย่างไล่ควายกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆย่างไปย่างไล่ไปไปเห็น ก็ไปเห็นเขาซ่อมรถแมคโครอยู่ ซ่อมอยู่บัดเจ้าของข้าจะ งวกไปหาควายบัดนี้
ครับ
ลบมาแมคโครจะไปใส่
อืม
ก็เลยป้อง ควายลบทางเก่า ลบมามันไปเก็บกุญแจได้เบอร์15อันหนึ่ง ก็เลยว่าเออกูเก็บเบอร์กุญแจได้แล้วเบอร์15อันหนึ่งนี่พอดีคันจักรยานพอดีรถจักรยานมาเบอร์15ว่า
ครับ
ก็เลย
สิมีโชคบ่ติ
สงสัยสิมีโชคมีลาภแหละคือ บ่แน่ได้น้อ
เก็บลูกกุญแจได้เบอร์ 15
ลูกกุญแจเบอร์ 15แล้วจักรยานเจ้าของก็นำหอมจักรยานก็ตัวจ้ออยู่ล่ะคือกันมัน
ครับ ครับ
ก็เลยลบเอาควายมา ไล่ควายเข้าบ้านบัด
ครับ
มาฝนตกฝนตกไล่ควายแล่น เจ้าของพัดล้ม
ครับ
ล้มบัดแล่นในก้นควายบื้นแล่นในก้นควาย มาฮอด บ่ทันอันจับได้ควายซ้ำยางมาก็พอดี มามีเฒ่าหนึ่งเราตายแล้ว
ครับครับอ๋อมาเจอคนตายอีก
เออมาพ้อคนตายเพิ่นยืนอยู่เพิ่นว่า
ครับครับ
โอ้ยเพิ่นว่า นาค่ายเพิ่นว่า อันนี้พ่อนวลถึกเลขแล้วเด้อเพิ่นว่า
ครับ
พ่อนวลถึกเลขแล้วเพิ่นว่า
ครับ
เลขมันออกจังไดล่ะพ่อนวลถึกเลขเลขมันออก7มัน57เพิ่นว่า57เพิ่นว่า ไปขอเบิ่งเขา
อ๋อ
ขอเบิ่งในเขาย่างไปย่างเขาย่างเขาบ้านเขาบ้านนี่
ครับ
ย่างเขาบ้านเขาไปขอเบิ่งให้เบิ่งแน่ว่าถึกเลขมันออกตัวใดถามเขาผู้คนใต้นั่นล่ะ
ครับ
57เพิ่นว่า ว่าสิถามต่ออีกถึกหลายปานใดว่าสิว่า
ครับ
พอดีเจ้าของย่างไป ของเอาอันนี้ ริมเตียง
ครับครับ ไปเตะ
หัวสักทวนเลยสะดุ้งเลย
ไปเตะเอาไอ้หัวเตียงริมเตียง
หัวเตียงว่าสิไปดึงเอาบินอันเพิ่นถึกเลขนะ
ข้างเตียง ครับ
เบิ่งในเพิ่นบ่ให้เบิ่งเพิ่นว่า มันออก57เพิ่นว่าสิไปถามว่าถึกจักบาทว่าสิว่า
ครับ
ย่างโค้งไปส้นหัวเตียง ล้มเลยสะดุ้งเลยยังว่า
ครับ
เอ้ยว่า
โอ้
อยากพันต่อจนว่า
ก็ ไอ้ ก็คือคนที่บอกเลขนี่คือคนที่ตายไปแล้ว
สิไปถามเขา คนที่ตายแล้ว
บอกว่า57
57เพิ่นว่าเพิ่นถือ
ครับ
เลขมันออกแล้วเด้อเพิ่นว่า
ครับ
57เพิ่นว่า
อืม
โอ้ว่า
ครับครับ
เจ้าของเลยว่าเอ้ยว่า เฮ็ดจังได๋ว่า ตื่นขึ้นมา ก็เลยมาเขียนไว้
ครับ
เขียนพิมพ์ไว้อยู่ดอก57
ครับ ถ้าเฮาตีตัวเลขนี่เฮาก็บ่ต้องตียากแล้วตัวนี้พ่อ
บ่ต้องตียากดอกนี่
ได้เลขแล้วเนาะ
ได้เลขล่ะ
ครับ
เอาตัวนี้นำ
ครับ
เพราะว่าได้57นำเพิ่นแล้วก็เอา57เลยล่ะ
เดี๋ยว ครับ
เพิ่นให้ 57 ล่ะ
เออเดี๋ยวพอเปลี่ยนเขียนให้เพิ่นได้ครับ เขียนใส่นี่เนาะ ครับ ว่าได้เลขหยัง
เนี่ยเพิ่นว่า57กับ57นำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
กับ15เท่านั้นล่ะกุญแจเบอร์15
อ๋อ ครับ57
กับ15
กับ15อ๋อ17กับ 15นี่
นี่ล่ะ
ก็คือ 57นี่คือเลขที่ว่าเพิ่นบอก
เลขเพิ่นบอกผู้เพิ่นตายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นถือเลขมันออก57เพิ่นว่า
ว่าถูกเลข ครับ ครับ15นี่คือเลขกุญแจ
แลกกุญแจเบอร์ 15
ที่เก็บได้ ก็มี
มัน
แค่สองหางเนาะพ่อ
นั่นล่ะ มันก็ต้องจักรยานว่าเจ้าของสิไปขันจักรยาน
ครับ
มันก็เจ็ดคือกันมันจักรยาน
อืม
ตัวจ่อคือกันมันก็เป็นเจ็ดคือกันนะ
ครับครับเอาพ่อแล้วไอ้คนตายที่พ่อที่เพิ่นบอกเลขนี่พ่อรู้จักเพิ่นดีบ่
ฮู้จักอยู่เคยขอยาสูบยาหยังเวลาลงไปให้ไปหน้าเพิ่นดำหน้าอยู่เพิ่นก็ว่า
ครับ
จอดก่อนให้สูบยาก่อนเพิ่นว่าหน้าเพิ่นขอสูบยาอยู่เรื่อยล่ะ
อ๋อ ไอ้ตอนที่เพิ่นตายนั้นเพิ่นอายุเท่าใดพ่อ
อายุ 63 63เพิ่นเขียนใส่ให้เพิ่นพร้อมอยู่ก่อน63
63 ปี ครับครับเพื่อมันมาเนาะพ่อเนาะ
เพื่อมันมานับกัน
คนที่ผีที่บอกเลขนะเนาะ
เพื่อมันมานำกัน <coughs> ลองมึงเบิ่ง
ครับ
สามหางนี่ละแค่นี้ละ
อืม
แนวเพิ่นเคยขอยาสูบน้ำทางไปหน้าไปหยังผ่านหน้าเพิ่นขนาดน้ำหน้าอยู่ใด
ครับ
เดี๋ยวให้สูบยาก่อนเพิ่น บ่เธอแต่จอดจักรยานเว้ากันน่ะบัดนี้
ครับ
คนเฮาบัดสิตายก็ตายบ่ยาก
กับอายุก็ไล่เลี่ยกับพ่อเปลี่ยนเนาะ
เออ พ่อก็อายุ 62 เพิ่นก็
ครับ
63 เพิ่นเป็นพี่อยู่ดอก
ไอ้พ่อบ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วบ่ครับ คือ
โอ้ บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อแต่ตาย มีแต่ย้าน ไปไต่กบไต่เขียดก็ยังบ่กล้าไป
อ๋อ ย้าน
ฝันให้เพิ่น
อ๋อ ยังย้านเพิ่นอยู่
เออ ยังย้าน แต่เดี๋ยวนี้เซาย้านแล้ว มันจืดแล้วล่ะ มันก็มาฝันเห็นลาวพอดีเลยนะ
ครับ
มาฝันเห็นลาวพอดีเลยว่าลาวถืกเลข
เพื่อ
ว่าเลขมันออก
เพื่อลาวมาให้โชคให้ลาภ
เพื่อลาวมาให้โชคในคนเคยปากเคยเว้าในกันไปไฮ่ไปนา
ครับ
ขนาดดำนาอยู่จ๊อบจ๊อบจ๊อบ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนนะ ค่อยสูบยาก่อน ลาวว่านะ
ก็ยังมาหาอยู่เลย
เออ ยังย่างขึ้นมาจากนามาหาในคลองอยู่
ครับ
นี่ก็ขี่จักรยานไปสันคลองไปไฮ่ไปนานะ
ครับ ครับ
เฮ้ย ยังว่า
ก็ถือว่าฝันดีอยู่นะพ่อเนาะ ตัวเลขเฮาก็บ่ต้องตียาก
แม่น บ่ตียาก ลาวก็ให้จ้าจ๋าก็อายุ แล้วกับเก็บกุญแจนำ ต้นจ้าจ๋าเบอร์ 15 นี่
ครับ
ก็ 15 อยู่แล้วว่า บัดจักรยานมันก็ 7557 มันก็ส่งอยู่ได้ล่ะเนาะ
ครับ แม่น
ส่งอยู่ได้ล่ะ
ครับ ไอ้พ่อมักเลขหยังเป็นพิเศษบ่
ก็มัก 15 แล้วนี่
15
15
อ๋อ ที่ว่าโตเจ้าของเก็บกุญแจได้เลย
เออ เก็บกุญแจให้ คือเอาคนตายนำบ่ ใส่เลข 0 นำก็ได้ตินะ
ครับ ครับ เอาลองใส่ไว้นำก็ดี เพราะว่าคนตายบอกเลขเนาะ
คนตายบอกเลขเอา 057 เนาะ
ครับ ครับ ก็กันไว้นำ
กันไว้นำ
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตัดเอา
เพื่อเพิ่นอยากเล่น
ครับ
สองโตก็เล่นไป
นี่เนาะ
เออ นี่ละ ลองเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือผีบอกเลขครับ 57 ครับ พ่อค่ายเลยเติม 0 ให้นำ เพราะว่าคนตายเป็นคนบอกครับ
แม่น
ครับ ก็คือ 057 ครับ ส่วนเลขกุญแจที่พ่อค่าย
ฝันว่าเก็บได้
ฝันว่าเก็บได้คือ 15 ครับ อันนี้พ่อค่ายว่ามักแฮงครับ เลข 15 นี่ครับ ครับ ส่วนอายุของคนตายนะครับ ก็คือ 63 ปีเนาะพ่อค่ายเนาะ
เออ
63 ปีครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็มีแค่สามหางเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
คนก็ไปไฮ่ไปนาเว้ากันอยู่เรื่อยแล้ว สวนไฮ่สวนไปไฮ่ไปนาพ้อกันก็ขอยาสอกยาสูบอยู่เรื่อย
ครับ
คนนี้
ครับ เอาผมก็ขอบคุณพ่อเปลี่ยนหลายๆ ครับผม
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทางพุ้นเด้อ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ สุขสุขคน
อยากมีโชคมีลาภนำกันเนาะพ่อ ก็คือบ้าน คนแถวบ้านพ่อนี่เอิ้นพ่อว่าพ่อค่ายเนาะ
พ่อค่าย พ่อค่าย
แต่บางคนก็เอิ้นว่าพ่อเปลี่ยน
เปลี่ยน
ครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ งวดของวันที่ 16 สิงหาคม 65 ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดีสุผู้สุคน ร่ำรวยเงินทองครับ